นี่มาเที่ยวสวนครูพรกันนะคะทุกคน ว้าว มะพร้าวกะทิทั้งนั้นเลยนะคะ 2,000 เอ้ย ไม่ใช่ 2,000 200 กว่าต้นนะคะ 200 กว่าต้นมะพร้าวกะทิเนอะนี่ เล็งไว้ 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 ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต้องใช้มะพร้าวเยอะๆ อะ เล็งสวนครูพรไว้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ คือสั่งได้อะ ตอนนี้ก็ขายแล้วนะ ตอนนี้ก็มีลูกมะพร้าวออกมาขายแล้วนะคะ ก็อยากได้มะพร้าวไปแกงไปกินไปอะไร ทั้งน้ำหอม ทั้งมะพร้าวกะทิแหละค่ะ ก็โทรมาแชทมาสอบถามได้กับครูพรนะคะ เพราะว่าแฟนของครูพรเขาก็อยู่ที่ทำสวนตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เราก็เก็บไปให้บริการได้ตลอด มีทุกอย่าง มีกล้วย มีไม้ผลหลากหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆ นะคะ นี่เลย บรรยากาศคือดีมาก ตอนนี้ก็เวลาก็จะประมาณ 5 โมง 5 โมง เราอยู่ที่สวนแบบ อุ๊ย อากาศดีมาก บรรยากาศคือแบบว่าไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนเลยค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีจริงๆ ฝั่งนู้นเขาก็ขยายเพิ่มทางคอกวัว เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายไว้ให้ดูกัน แล้วเดี๋ยวเอามาลงไว้ให้ทุกคนได้ดูเนาะ ว่าสวนของเรานะคะ นี่เลย อันนี้คือแบบของเราจริงๆ นะเนี่ย อยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสังนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ แต่สวนเราไม่ได้รับแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ก็มีอยู่ในส่วนของเจ้าหน้าที่มาเข้ามาดูงานอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยบ่อย เพราะว่าเราไม่ได้รับแบบเหมือนกรณีแบบเป็นเคสศึกษาดูงานอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ค่อยสะดวกเนาะ ยังไม่พร้อมอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ค่อยสะดวกหรอก จริงสวนเรามีดีเยอะนะคะ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะให้บริการในเรื่องของการขอศึกษาดูงานแบบเต็ม 100% เพราะว่าพี่แกก็คนเดียว แล้วแกก็ดูทั้งในส่วนของทุกอย่างเลยในสวนนะคะ 10 กว่าไร่เนี่ยแกดูแลหมดเลย เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะมาซัพพอร์ตให้บริการอะไรมากมาย แต่ถ้าคนที่สนใจเป็นพิเศษก็ขอเข้ามาเยี่ยมชมได้เหมือนกันนะคะ ก็สอบถามมาได้ เพราะว่าหรือจะเข้ามาซื้อผลผลิตทางการเกษตรก็ได้นะคะ ก็มาได้เลย อ่ะ เด็กคนนี้ใครอ่ะ เด็กคนนี้ใคร <laughs> โอ้ ไม่ต้องเสียตังค์ไปเที่ยวไกลเนาะวัยรุ่น โอ้ my god ได้ไหมปลา โอ้ <laughs> อันนี้มะพร้าว มะพร้าวสดจากสวน ทำอะไรกันจ้าสาวๆ
เฟซพรุ่งนี้เมียนดอลลิเกติด
โอ้ นี่ดู สดจากสวน
ลิเกเครือข่ายเนียงลิเก มีกดติดตาม
ของแท้นะคะ หวานๆ นี่เรามาดูวัวกัน
คุณแบวเครื่องเพชรศิลป์หมอลำ
อันนั้น กำลังปล่อยให้เขากินหญ้าเนาะ ปึ๊บ
ติดตามมา